มีการคาดการณ์กันว่าพุธที่จะถึงนี้เอกสารของกกต.ที่มีมติเอกฉันท์ส่งเรื่องของยุบพรรคให้กับศาลรัฐธรรมนูญน่าจะศาลรัฐธรรมนูญน่าจะได้รับไหมของก้าวไกล
คือตอนนี้ พี่วี
ถึงยัง
ถึงแล้ว
เอาถึงแล้ว
ในสารระบบของศาลรัฐธรรมนูญ
ถึงแล้ว
สำนักงานเลขารับไว้แล้วแต่มันยังไม่นำเข้าที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เอารับ รอวัน ต้องลุ้นวันพุธนี้ว่ามี
ก็ทุกวันพุธนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันพุธนี้มีการประชุมและรับเนี่ย
นะ
ระยะเวลาที่เหมาะสมคิดว่า
ไม่มีท่าฮะรับแน่นอน
ถ้ารับไม่รับปั๊บเนี่ยระยะเวลาประมาณคิดว่า
ก็ผม
ผมว่านะ
พี่
กรณีของการ
กี่เดือน
คำร้องของกกต.
คำร้อง
ครับ
ที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญน่ะไม่ต้องลุ้นครับ
ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นถึงมือแน่
รับเนี่ย ถึงมือแน่
ถึงแล้ว
ถึงมือแน่
ก็ผมออกถึงแล้ว
<laughs> อยู่ที่เขาจะแจ้งกันยังไงเท่านั้นเองแหละครับ
ไม่แต่อยากรู้คือระยะเวลา
ไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่ให้จับตาเดือนสิงหาคม
นี่ อ่ะ
สิงหา
พี่วีดูแบบนี้นะ
คม ครับ
ดูกรณีไทยรักษาชาติ ไทยรักษาชาติเมื่อมีแถลงการออกมาปั้ง
ครับ
กกต.รู้ทันทีว่าเพราะมันมีคนพิสูจน์ไว้แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็นำเสนอเข้าทันทีเพียงแต่นำเสนอโดยตรงหรือระบบอะไรก็ไม่รู้รอดูกันแล้วกัน
แต่ที่มาเราบอกว่า
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ก้าวไกลเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่ต้องลุ้นว่าจะไปต่อนะ
ครับ
เพราะยากแล้วแต่ก่อนจะไม่ได้ไปต่อมาดูที่มาก้าวไกลก่อน
นี่
ก้าวไกลเนี่ยก่อนหน้านี้
ตอนนั้น
ต้นต่อเดิมรากเหง้าเดิมคืออนาคตใหม่ก็ถูกยุบและถูก
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย
55 สสนะ
อนาคตใหม่มี 80 พอมาตั้งก้าวไกลเนี่ยโดนขโมยไปด้วยโดนดูดไปด้วย
กี่คนได้ตอนนั้นเป็น10
ใช่
และก็โดนตัดสิทธิ์ที่ไม่ยอมลาออกก่อนเนี่ยนะ
คนนะ อ๋อที่ปาร์ตี้ลิสต์นะ
เมื่อไม่ได้ก็เหลือ55 สสเริ่มต้นอย่างนั้น
55 สสนี่แหละคือมาตั้งต้น
ครับ
ร่วมกันตั้งพรรคก้าวไกล
ครับ
และแน่นอนครับการตั้งพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้อยู่ๆไปจดทะเบียนในนามก้าวไกลนะครับไปอยู่ในพรรคเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆประชุมแล้วก็เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
ถูกต้องครับ
ตอนนั้นเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นถ้ามีการยุบพรรคขึ้นมาจะใช้วิธีแบบเดิมแหละแบบนี้แหละครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ ตอนนั้นเนี่ย คุณพิธาเป็นแกนนำรุ่น 2 นะ
อ๋อใช่
ก็มาเนี่ยมาสวมสิทธิ์
เนี่
ครับ
เข้าไป
ยรวมพรรคเนี่ย
แล้วก็ไปจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อพรรคกับกกต.
ใช้ชื่อร่วมพัฒนาชาติไทยเหรอ
ร่วมพัฒนาชาติไทยก่อนดั้งเดิมอ่ะพรรคก้าวไกลอ่ะชื่อพรรคนี้เขาไปสวมนี้3 step
เอานี่กูจะเอาลึกลับไหมเนี่ย
ก้าวไกล เอาว่าลึกลับเลย
ลึกลับผมบอกว่ากรณีของก้าวไกลเนี่ย ดูดีๆนะข่าวลึกข่าวลับออกมาว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ย คุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน ว่ากรณีของการยุบขอ เวลาหน่อยได้ไหม
ไม่รีบหรอก
ขอเวลาหน่อยนะเพราะกลัวผึ้งหลวงคุณจะแตกลัง
ตอนนี้เวลาก็อย่างที่ผมบอกไปลุ้นเอาที่ไปลุ้นเอาสิงหา
เห็นบอกผึ้งบางตัวเนี่ยผึ้งบางตัวเนี่ยบินแถวป่าด้วย <laughs> ผึ้งเขาอยู่ป่าด้วยเหรอ
บิน นี่ทีวีบินหลายที่ไม่ใช่แค่ป่า
บินป่าบ้างบินไปบุรีรัมย์บ้างบินไปสองล่าบ้าง <laughs> บินเยอะเอ้า
ทำไม
ต้องยุบพรรคการเมือง
ต้องยุบพรรคการเมือง
ก็เหตุแห่งการยุบพรรคเนี่ยมันมีด้วยกัน4เรื่อง
ครับ
ครับ
เรื่องที่1เนี่ยเกิดจากไม่ส่งผลการดำเนินงานหรืองบ ของพรรคเนี่ย
ครับ
ซึ่ง ปกตินี่เขาจะต้องภายใน120วันหลังจากปีใหม่
ใช่ไหม
ครับ
ตามกฎหมาย
อ๋อไม่ส่ง
ไม่ส่งแต่ถ้าไม่ส่ง
ก็เหมือนในบริษัทจำกัดนะถ้าไม่ส่ง
ถูกต้องแต่เขาสามารถไปขอบอกว่ายืดไปนิดหน่อยตามกฎหมาย
ครับ
อันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่ซึ่งก็มีการยุบด้วยเหตุนี้เยอะนะ
เยอะๆเป็น
อันที่สองเนี่ยครับก็เรื่องพรรคมีความเกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครอง
90 แบบ นี่ไง นี่ไง
นะ
อันเนี้ย
อันนี้ เห็นได้ที่เห็นชัดนะ
ครับ
ครับ
จะเริ่มเป็นพรรคที่3พรรคแรกคือไทยรักษาชาติ
พรรคที่สอง
พรรคที่2คืออนาคตใหม่
ไม่ใช่
ก้าวไกลนี่แหละ
นี่จะเป็นครั้งที่สองนะ
ครั้งที่ 2ก้าวไกลนี่แหละ
อนาคตใหม่ต้องทำความเข้าใจอย่างเงี้ย
บัญชี
ถูกยุบด้วยไปกู้
ครับ
นะไปกู้ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของเงินที่ผิดรัฐธรรมนูญ
ใช่
นั่น
อันที่สาม
ไปรวมกับพรรคการเมืองอื่น
ส่วนใหญ่เอายุบแล้วไปรวมพรรคอื่น อันที่สี่
ไปรวม อันที่4เกิดจาก การหาสมาชิกและตั้งสาขาพรรคไม่ครบ
ไม่ครบ คือเดิมเนี่ยนะ
ครับ
เวลาที่พี่โอพี่วีจะไปจดทะเบียนตั้งเนี่ยนะตั้งพรรคเขาบอกเขาเอาขอแค่500คนนะแต่ภายใน1ปี
ใช่
ต้องทำให้จบ
คุณต้องหาสมาชิกให้ได้ 5,000 และมีสาขา
ตามข้อกำหนด
อย่างน้อย5 สาขา
ครับ กรณีของก้าวไกลที่กกต.มีมติส่งคำร้องมาที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคเนี่ยมาจากข้อหานี้แหละครับล้มล้างเนี่ย
มันเป็น
ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ ดูตรงนี้เลยจะทราบเลยพี่โอครับเนี่ยดูจากนี้เลย
เนี่ย คดีของก้าวไกลมันเส้นทางตอนนี้เข้าไปมือกกต.ที่ประชุมของ
เส้นทางมาแบบนี้เลย
กกต.คณะกรรมการ
ตอนนี้ พ้นมือกกต.แล้ว
เนี่ยไปอยู่ตรงเนี้ย
เพราะใช้อ้างอิงตามมาตราพรบพรรคการเมืองมาตรา 92
ใช่ใน92นั้นก็มี92วรรค1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5ไป
แล้วก็ท่านประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองบอกว่า
ครับ
มันพิสูจน์ในกระบวนการสอบสวนของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
มันจบแล้ว
โอ้โห
ว่า มีพฤติการที่ล้มล้างการปกครองและคำวินิจฉัยของศาลบอกไว้
ใช่
เป็นอย่างอื่นไม่ได้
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 แล้วตอนนี้คาดว่า ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะวินิจฉัยภายในประมาณ4 เดือนนะสิงหานี่กี่เดือน
ก็ผมบอกสิงหา
<laughs> ประมาณนี้ นี่ฝั่งมาศาลมากต.อีกฝั่งหนึ่งที่เขาลุ้นเหมือนกันคือ
ไม่นับ
อันนั้นคือ
ฝั่งที่ไปปปช.
อันนี้ไปสอบเอา
อันนั้น
จริยธรรม
ไปสอบเอา
เรื่องจริยธรรมเนื่องจากว่ามี44 สสของพรรคก้าวไกลไปยื่นแก้ไข กฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
12 โอ้แน่นอนครับตอนนี้คือ
ครับ สองทาง
ครับ
ทางฝั่งกฎหมาย แกนนำของก้าวไกลบอกชัดเจนแล้วว่าสู้ทุกดอกครับสู้ทุกขั้นตอน
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยนะก็หลังจากที่กกต.ยื่นวันที่
ครับ
13เนี่ยมีมติวันที่ 13 มีนาเนี่ย
ครับ
ครับ
คุณชัยธวัฒน์ก็ให้สัมภาษณ์วันเดียวกันเนี่ย
เนี่ย
คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยแม้จะถูกพันนะแต่ต้องยอมรับว่าคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่า
ยอมรับนะ
กกต.ไม่ให้โอกาสเขาเลย
อืม
เออเนาะ
จำได้ไหมคุณ
ไม่โอกาสเหรอ
อืม
ชัยธวัฒน์บอกว่าไม่ให้โอกาสเลยคำวินิจฉัยเนี่ยไม่เรียก
ไม่ให้เลย
ทางก้าวไกลไปถามเลย
คือกกต.แบบอิงจากศาลรัฐธรรมนูญเลยเหรอ
อืม
ใช่
ใช่
โอ้โห
นะ
ก็มันพิสูจน์ทราบในคำวินิจฉัยอยู่แล้วไง
แล้วก็
แต่ก็ควรเรียกเขามาไหมล่ะ
แต่คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่า
นี่คุณชัยธวัฒน์พูดนะตอนแถลงข่าวนะแต่หลังจากนั้นคุณชัยธวัฒน์พบกับกกต.นะ
แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้เขาจะต้องตั้งทีมกฎหมายในการต่อสู้ที่พี่โอบอกต้องยื้อคดีไปก่อน
ใช่
ขณะที่คุณผู้นำจิตวิญญาณ
คุณธนาธร
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเขาก็ให้
โอ้
อ๋อ
กำลังใจก้าวไกลนะ
คือคุณธนาธรเชื่อว่านะผู้สนับสนุนของเข้าใจและพร้อมจะเดินทางต่อ
อืม
แม้จะต่อไม่หมดก็ตาม
ใช่
นะการยุบพรรคจะทำให้คนเห็นอกเห็นใจ
อืม
ถึงความไม่เป็นธรรมความไม่ถูกต้อง
นะ
ที่ดำรงอยู่ในประเทศนี้
นี่
คือคุณธนาธร
ครับ
FC ของก้าวไกลเขาไม่เข้าใจหรอกเรื่องยุบพรรคแต่เห็นใจแน่
ไม่เข้าใจเหรอ เห็นใจแน่
เห็นใจแน่
ผมว่า
อันนี้
ไปฟังเสียงของทั้งสองท่านฮะ
ครับ
ผู้ อดีตผู้นำ
อืม
กับผู้นำปัจจุบัน
ครับทั้งคุณธนาธรและคุณชัยธวัฒน์ครับ
การยุบพรรคคงไม่คิดว่าจะทำให้ ทางพรรคก้าวไกลหนักใจนะครับจริงๆต้องบอกว่า พรรคก้าวไกลถ้ารวมถึงพรรคอนาคตใหม่ด้วยก็ผ่านการยุบพรรคมาแล้ว1ครั้งผ่านการตั้งพรรคมาแล้ว2ครั้งก็คงไม่ได้หนักใจอะไรนะครับในเรื่องนั้นผมเชื่อว่าสมาชิกผู้สนับสนุนเข้าใจและพร้อมจะเดินทางต่อไปกับเรา ยุบพรรคก็จะมีแต่การทำให้คนเห็นอกเห็นใจเห็นถึงความไม่เป็นธรรมเห็นถึงความไม่ถูกต้องที่ดำรงอยู่ในประเทศนี้
ผมคิดว่าบทเรียนที่สำคัญน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับสังคมไทยและผู้มีอำนาจมากกว่าว่าการยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองแต่อย่างใดซ้ำร้าย อาจจะนำไปสู่การขยายความขัดแย้งทางการเมืองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซึ่งสวนทางกับความคาดหวังของพี่น้องประชาชนหลังจากที่เรามีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหารแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นเราต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ก่อนนะครับ
สู้เต็มที่ครับ
สู้แบบหลังพิงฝาด้วย
สู้เต็มที่แต่เขาบอกว่าทุกครั้ง
ยังมีลมหายใจ
ทุกครั้งนะฮะทุกครั้งที่มีการยุบพรรคการเมืองการเมืองจะเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะเปลี่ยนและก้าวไกลเนี่ยโดยเฉพาะก้าวไกลถ้ายุบหรือไม่ยุบเนี่ยเปลี่ยนทั้งนั้นเลยเปลี่ยนทั้งนั้น
ครับ เปลี่ยน ฮะ เปลี่ยนอย่างน้อยสส151คนเหลือไม่ถึง
อ้าวนี่ดูนะ
เขาบอกว่า
ยุบไทยรักษาชาติการเมืองเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ
เพราะยุบปึ้งเคลื่อนไม่ทัน
ใช่ ตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
แตกแบงค์พัน
แตกไม่พัน
ปรับไม่ทัน
เพื่อไทยตอนนั้นงงหมดเลยนะ
เห็นไหมล่ะ
การเมืองเปลี่ยนไหม
ไอ้เปลี่ยน
โบไว้100 เขต
ใช่
นะเนี่ย
พระอันแรกเลยนะเปลี่ยนยังไงเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีการยุบพรรคเนี่ยจะมีพวกเขาเรียกว่าตกปลาในบ่อเพื่อน
จะไปบ่อไหนอยู่ที่อาหารมันอุดมสมบูรณ์ไหม
ใช
เนี่ยอันนี้จริ่งอันนี้จริงผมเคยเห็นปลาผม
ตอนนี้พี่วี
เคยไปที่หลายวัดเขาที่เขาให้อาหารปลามีผลที่คุณสมชายมีเสนพูด
มีผล จำนวนตัวเลขของสส
เออ
มีผลครับแต่สสที่เคลื่อนไปในบ่อเพื่อนน่ะอนาคตถึงแม้ว่าจะไม่มีแต่ต้องเอาปริมาณก่อน
ทีนี้พอปลาย้ายบ่อน่าจะไปที่พรรคร่วมรัฐบาลมากกว่าพรรคฝ่ายค้าน
พอได้ปลามาเพิ่ม แน่นอน
ถูกต้อง
เพราะบ่อฝ่ายค้านอาหารไม่อุดมสมบูรณ์นะ
พอมาอยู่พรรคฝ่ายค้านผลที่ตามมาอันที่สอง
ครับ
โอ้นี่อำนาจต่อรองเปลี่ยนเลยนะ
อำนาจต่อรองเพิ่มขึ้น
อำนาจรัฐบาล
โควต้าครม.
มากขึ้น
โควต้าอะไรเนี่ยเปลี่ยนเลยนี่
จำนวนตัวเลขเพิ่มขึ้น
แข็งแกร่งขึ้น
แข็งแกร่งขึ้นไหม
แล้วก็พรรคที่ได้เยอะอาจจะบอกว่าเดี๋ยว
เฮ้ย สัดส่วนเรา
สัดส่วนครม.
ไม่ใช่แล้วนะ
อาจจะ แต่ตอนยุบอนาคตใหม่ไม่มีผลต่อการสัดส่วนนะเ
ไม่มีผลนะเพราะ
ไม่มีผลนะ
พราะตอนนั้นเขาบอกว่าทำให้ห้ามแตะกระทรวงฉัน
ตกลงกันไว้ก่อน
มีเงื่อนไขก่อน
ความมั่นคงไว้
ความมั่นคงไว้
แล้วครั้งนี้คุยแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ
ไม่
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
รู้เพียงแต่ว่ามือฝ่ายค้านจะลดลง
ครับ
แล้วก็เมื่อสัดส่วนอำนาจต่อรองเปลี่ยนสัดส่วนของสสเปลี่ยนเนี่ยถ้าเจจาไม่ลงตัวเนี่ยเป็นตัวเร่งยุบสภาได้นะ
ก็
อ๋อใช่
เร่งยุบสภาได้แต่ต้องหมายความว่ารัฐบาลแก้ปัญหาได้ด้วยนะ
ถูกต้องยุบแล้วก็ชนะกลับมาเลือกตั้ง
ครับ ใช่
ฝ่ายรัฐบาลยึดอำนาจนิติบัญญัติเบ็ดเสร็จเพราะอะไรฮะถ้ายุบก้าวไกลเนี่ย ยุบก้าวไกลแล้วเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีอะไรมีส
ก็เสียงข้างมาก
พี่วี
ไม่
ขาด
และรองประธานสภาชื่ออะไรครับ
รองประธาน อ๋อรองประธานเขาย้ายพรรคแล้ว
ไม่ก็เป็นผู้บริหารพรรคเดิม
อ๋อใช่
เห็นไหมล่ะ
1 ใน
หมออ๋อง
10หมออ๋องถ้าก้าวไกลถูกยุบหมออ๋องมีเสียงด้วย
นี่
ขาด
นะอาจนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งรองประธานสภาที่ฝ่าย
ขาดเลย
อ๋อ
รัฐบาลอยากได้เนี่ยเป็นยังไงล่ะคันนี้
ก็กลับมา
ครับเห็นไหมล่ะ
กลับมาเบ็ดเสร็จไหมล่ะ
เขาเรียกว่า สิ่งที่จะแปรเปลี่ยนหลังจากนั้นไปการเมืองก็เปลี่ยนครับ
ทีนี้ ก็ พรรคก้าวไกลก็รู้ว่าจะมีคนไปนะเพราะมีการออกมาแล้วนะตั้งแต่นั้นนะ
รู้ก่อนเลย
รู้ก่อนเลยว่าเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมนะบอกไว้แล้ว มีสสไปบ้านพลเอกประวิตรมาแล้ว
เอ้า ทำไมอะสสไปบ้านลุงไม่เห็นแปลกเลย
ก็เนี่ยก็บอกว่า
นี่พลเอกประวิตรไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ตอนนั้นเนี่ยไปแค่ตอดเบ็ด คราวนี้จะไปงับเบ็ดเลย
เรามั่นใจ
ขณะที่คุณชัยธวัฒน์บอกว่ามั่นใจนะ
ครับ
ผู้แทนราษฎรที่ดีก็คือผู้แทนราษฎรที่ดี เรื่องนี้ไม่สามารถมีใครไปบอกบังคับใจได้
คือในตอนอนาคตใหม่ ทีมงานของก้าวไกลเห็นบทเรียน
ครับ
พอหาผู้สมัครตอนก้าวไกลเนี่ยก็คัดเยอะนะ
พี่วีมันสะท้อนได้เรื่องหนึ่ง
คัดแบบคัดคนมา
แต่
ว่าที่เราบอกว่า งูเห่ามันจะย้ายพรรคอ่ะมันเกิดขึ้นจริงและพรรคก้าวไกลก็ยอมรับว่าเกิดขึ้นจริง
ครับ
เหรอ
และแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับสีส้มคือสีส้ม
สีส้มนะ
สีส้มคือสีส้ม
สีส้มยังเป็นครับ
ยังไง ID หรือจิตวิญญาณเขายังอยู่
สีส้มก็ยังเป็นสีส้มวันยังค่ำแต่เพียงแต่ชื่อพรรคจะเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง
ใช่ อนาคตใหม่โลโก้
สีส้ม
สีส้ม พรรคก้าวไกลสีส้ม
ก้าวไกล สีส้มและต่อไปก็จะเป็นสีส้มถ้าให้ดีนะผมแนะนำชื่ออะไรไหมพรรคก้าวใหม่ไปเลยพรรคก้าวเอาก้าวมากับใหม่เนี่ยไปเป็นพรรคก้าวใหม่
ไอ้นี่ไปคิดคำให้เขาด้วยไปคิดคำให้เขาด้วย
กรณีที่ยุบพรรคอ่ะ คิดให้เขาช่วยครีเอทีฟ
นี่ไปคิดให้เขา
ชื่อพรรคก้าวใหม่เลย
สีอะไร
ก้าวใหม่ สีส้ม ก้าวใหม่สีส้มเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องเกาะติดต่อไปนะ
ครับ
4-5 เดือนนี้น่าจะเห็นความชัดเจนของอนาคตของพรรคที่เรียกว่าก้าวไกลนะครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ